สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพามาเบิ่งกบน้อยคือเก่า ว่ามื้อนี้กบน้อยที่ลงไว้สามสิบกิโล มีพัฒนาการขึ้นโตขึ้นส่ำใดใหญ่ขึ้นส่ำใดพอที่สิเอาไปขายยัง เพราะว่าลูกค้าโทรมาสั่งจองสองสามรายแล้ว ย่านบ่ได้กบน้อย ก็เลยสิมาเบิ่งแล้วก็สิเอาขึ้นไปไว้บน บ่อปูนให้ กบแข็งตัวแข็งเร็ว ร่างกายสุขภาพกบนี่มันต้องแข็งดีด เวลาเฮาจับเฮาสิฮู้จักคือมันสิดีดมือ มันสิดีดหนีจากมือเฮาแสดงว่ากบมันแข็งแรงค่ะ เวลาลูกค้าเอาไป เลี้ยงมันก็จะเจริญเติบโตเร็ว เพราะว่ามีแต่กบ ตัวแข็งแรง ไปเลยค่ะ ไปเบิ่ง อันนี้ย่างทั้ง ขอบสามันสิย่างยากจักหน่อย เพราะว่ามัน อาจตกลงไปในคูสา มาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามที่ฉันเฮ็ด กบมานี่ก็สองปีสามปีแล้ว ฉันก็คิดว่า พ่อได้ มีรายได้เสริมอยู่ค่ะ อ่ามื้อนี้ให้อาหารกบแล้ว มาเบิ่งพัฒนาการกบน้อยว่า ใหญ่ส่ำใด ลูกค้ารอ ที่สิเอาไปเลี้ยงต่อ ตัวละบาทเด้อค่ะ ตัวละบาท อยู่ในนี่มันก็แม่นสิประมาณ เกล็ดผืน เกล็ดผืนสีฟ้านี่ค่ะ เฮาเพาะไว้อนุบาลไว้ ผืนละหนึ่งพัน อ่า เกล็ดพัน กะ กะสิเกล็ดแปดพันอยู่แล้วค่ะ ถ้าบ่ตายก็สิได้หมื่น หมื่นโต แต่มันเป็น แต่ฉันชอบว่าการเลี้ยงกบน้อยขายนี่มัน มันระยะสั้น อาทิตย์หนึ่งได้ขายแล้ว เอาฮวกมาอาทิตย์หนึ่งได้ขาย มื้อนี้เป็นมื้อที่หก ท่านหกครบอาทิตย์สั้นฉันก็สิเอาขึ้นไปไว้เทิง อ่างปูน แล้วก็ ผู้ใดรีบเพิ่นอยากเลี้ยงเร็วเพิ่นก็เอาไปเลยค่ะหกมื้อ แต่อยู่ในอ่างปูนก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็หมด ก็ถ้าเอารุ่นนี้ ขึ้นไปไว้บ้านแล้วก็เอาหวกลงมือนี่เลยค่ะหวกลงอ๋อหวกลงเอาขึ้นมือนี่เอาหวกลงวันเสาร์ตอนเช้า เพิ่นก็สิเอาหวกมาให้สามสิบกิโลค่ะ อ่า ท่านผู้สนใจคิดว่าอยากเลี้ยงกบน้อย ตามความรู้สึกของฉันก็ เป็นสิ่งที่น่าทำ รายได้เร็ว มีรายได้เร็ว บ่ต้องรอโดนบ่ต้องไปเลี้ยงกบใหญ่กินหลาย กบใหญ่มันสิเปลืองหัวอาหาร เอากบน้อยนี่ละ ขายเร็วไปเร็วมาเร็วเพาะไป เอามือนี่ก็ให้ชมแค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ